และด้านหลังของผมเองนะครับก็คือ Osaka Castle เป็นวันทัศนศึกษาของเขาจริงๆครับวันนี้ ลุกไปฉี่แล้วนี่โถฉี่ตรงนี้ นะนี่นะครับคือ Tempozan View นะฮะ มึงจอดทำเหี้ยอะไรเนี่ยรีบไปไหนอ่ะใจเย็นนี่ แย่แล้วกู Welcome to Osaka ครับทุกท่าน กับยามเย็นพระอาทิตย์ตกแบบนี้นะครับ สวัสดีนะครับทุกคนวันนี้เช้าวันที่สามนะฮะเช้านี้นะครับเราจะเดินทางไปยัง Endo Sushi นะฮะก็การเดินทางก็มาจาก ย่านนัมบะนะฮะนั่งรถไฟฟ้าไปนะครับแล้วก็ไปลงที่สถานีทามากาวะ station นะฮะหลังจากนั้นเดินต่อนะครับแต่ถ้าเกิดใครมา เจ อาร์ ก็จะเป็น เจ อาร์ โนดะนะฮะย่านนั้นนี่นะครับเราใช้เป็นนี่ครับ Osaka Amazing Pass นะครับ ครับตอนนี้เราก็มาถึงสถานีทามากาวะ station นะครับมาดูกันเลยฮะ เราจะไปย่านนู้นนะครับฟ้าๆนั่นฮะหา exit นะครับไม่เจอก็หา exit เราจะไป exit หกกันนะครับก็จะไปแถวๆนี้นะฮะโอ้โหหน้าชาปากชาไปหมดแล้วตอนนี้เวอร์มากถ้าสิบเจ็ดได้ด้วยความที่อยู่ใกล้แม่น้ำใกล้อะไรพวกนี้มันก็เลยลมตีลมเย็นนะฮะไปครับลงจักรยานครับ ชัวร์นะโอเคมันจะรถตำรวจอย่างเท่ เราจะมาถึงภาพบรรยากาศประมาณนี้ฮะเดินมาเรื่อยๆนะครับ search เลย Endo Sushi เห็นรูปในการที่เดินมาครับเดินมาเรื่อยๆมี Open Bangkok ด้วยนี่ที่ไทยเปิดแล้วอ่ะนี่เป็นรถของร้านเขาป่ะคันนี้ เห็นนะฮะ indosushi dot com นะครับร้านมาถึงแล้วนะครับเข้าทางไหนอ่ะเข้าทางนี้อ่ะนี่ครับ Open Bangkok The Taste ทองหล่อชั้นสองนะครับแต่เราไม่ไปนะครับที่ทองหล่อเพราะว่าไม่มีตังค์นะฮะที่เรากินแค่คำเดียวนะครับแบ่งคนละครึ่งเขาสั่งห้าคำเหรอ minimum คืออะไร
เขาเป็นเซตห้าคำเขาไม่ได้ขายเป็นคำ
อ่ะฮะ เขาเป็นเซตห้าคำร้านหมายเลขอะไรไม่รู้อ่ะเนี่ยหมายเลขสามแล้วกันสามสี่ร้านเรียงติดกันร้านที่สามครับนั่นก็คือ Endo Sushi ส่วนฝั่งนี้คืออะไรฮะด้านหลังผมก็คือเป็นแม่น้ำปกติก็คือเบ็ดเสร็จค่ารถค่าราในการมานี่กินที่ทองหล่ออาจจะถูกกว่าไม่ต้องเมื่อยเนื้อไม่เหมือนกันเหรอรู้ได้ไง
เพราะว่าความสด
อ๋อติดติดตรงความสดครับตอนนี้ณตอนนี้ก็แปดโมงสิบสองนาทีนะครับอันนี้ครับเสียงเขาไม่มีแล้วนะครับเมื่อวานเจอ Hollywood Dream นะครับเข้าไปกรี๊ดจนหมดเสียงแล้วรถไฟเหาะแม่งก็ยังลงไม่ถึงพื้นนะฮะใช่ไหมครับ เสียงก็คือไม่มีเลยวันนี้ เดี๋ยวเรามาสำรวจกันนะฮะ ผลไม้ผักผลไม้จริงๆเหมือนเป็นตลาดแบบขายส่งสำเพ็งอะไรประมาณเบอร์นั้นอะเอาปะ <laughs> เอาไปไหนอะเนื้อสดโอ้โหคือถูกอะเราซื้อไปแล้วไปเวฟกินได้ปะ เราเห็นนะฮะหน้าร้านน่าจะเป็นคนไทยเราคิวกันอยู่ผู้ร่วมกินของเราอีกสองคนนี้นะฮะเดี๋ยวเราไปกินกัน Endo Sushi อันนี้คืออะไรอ่ะ ที่เก็บเป๋าอ่ะ ใส่ไม่ได้มั้ง
เอาเบอร์อะไรเลือกเลยจ้า
เอาเบอร์เบอร์นะฮะ
พี่พี่แนะนำเบอร์สองอะไรนะ กินไปเถอะ
ใครให้แนะน
เปล่าเพราะว่ามีปูชนะ
นี่คือมีเซตเมนูนะฮะ
วัน อันนี้เอาหมดเลยเนาะ โอ้ ยะ thank you อาริกาโตโกไซมัส
แล้วก็มาถึงก็จะมีนี่ครับ
จะกินอะไร
ชาร้อน ขิงดองมีสี่แบบนะครับเลือกได้เลยนะครับ
กินบ้างกินแบบ
ราคาก็
กินเถอะ
จานละหนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับ เยนบวก ที่สำคัญคือ
เดี๋ยวหาร้านมาให้
ต้องจ่ายรวมกันนะห้ามจ่ายแยกแล้วก็จ่ายเป็นเงินสด
อร่อยมาก เดี๋ยว
เท่านั้นนี่นะครับมาแล้วฮะอันนี้คือ number two นะครับ อันนี้ number อะไร
วัน
number one นะฮะ
One one two
แล้วก็อันนั้นคือ
four
number four นะฮะ
ไม่มีใครตามตาม
นี่นะครับกว่าจะได้กิน หนึ่งจานนะฮะ ดู iPhone X ของเขาและ Apple Watch เพื่อถ่ายจานนี้นะฮะ
ตกรุ่นเราด้วยอ่ะ
ตอนนี้นะครับนั่งอยู่นี่ฮะสถานี ทามากาวะนะฮะสิบคำนะครับสอง plate คนละ ตกแปดร้อยบาทนะครับรวมรวมมิโซะซุปด้วยที่เป็นอันนึงนะครับสามร้อยเยน แล้วก็ทุกทุกอันนี้คือบวก tax แปดเปอร์เซ็นต์หมดนะครับต่อจากนี้เราจะนั่งรถไฟนะครับจากสถานีนี้ไปยัง Osaka Castle นะฮะ ก็ใช้เวลาประมาณสามสิบนาทีนะครับ
ตอนนี้นะคะเราก็กำลังไป Osaka Castle
เสียงเสียงเสียงไปแล้วจ้า
แต่ตอนนี้ไม่มีเสียงจ้า แต่ว่าพี่กลัวแดดนิดหน่อย
เดี๋ยวไปดูครับ Osaka Castle เดินสักสิบนาทีน่าจะถึงละ ตอนนี้เราเห็นกำแพงตัว
เหมือน เหมือนเห็นยอดอะไรวิบวิบ
ตัว Osaka Castle แล้วนะ ไม่ร้อนอากาศดีเย็น แต่ว่าแค่เดินเยอะเท่านั้นเอง เมื่อวานเดินไปทั้งหมดสิบห้ากิโลครับ ตอนนี้นะครับเราก็ถึงแล้วนะครับบริเวณ Osaka Castle จริงๆแล้วพอออกจากสถานีทานิมาจิสี่โจเมะเมื่อกี้ครับก็จะมีขึ้นมาปุ๊บเนี่ย exit เก้าก็จะมีไอ้ รถไฟฟ้าบริการนะครับซึ่งเมื่อกี้ผมเห็นแวบๆประมาณ หนึ่งร้อยถึงสองร้อย เยนนะครับจากตัวสถานีถ้าไม่เดินนะฮะก็มาถึงตัวปราสาทได้นะครับแต่ว่าเราเลือกที่จะเดินเพราะว่าอยากถ่ายบรรยากาศด้านนอกนะครับที่นี่เขาบอกนะครับถ้าใครมี Osaka Amazing Pass ก็คือเข้าได้ป่ะเดี๋ยวเราไปดูด้านในกันนี่ด้านหลังผมแก๊งนักเรียนมาแล้วนะฮะทัศนศึกษานะครับมากันเป็นโรงเรียนเลยทีเดียวเชียวไปดูด้านในกัน แล้วพอหนุ่มวิ่งเร็ว เข้ามาแค่ยื่นบัตร Osaka Amazing Pass ให้เขานะฮะแล้วก็ผ่านเข้ามาเลยกษัตริย์ญี่ปุ่นเขาเดินขึ้นบันไดกันเป็นขั้นๆขนาดนี้เลยเหรอวะ
นี่นั่งเสลี่ยง
เดี๋ยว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 หลังจากนั้นเราเดินขึ้นลิฟต์มานะชั้นห้า ก็จะมีพวกการจัดแสดงต่างๆครับมากมายเป็นประวัติแบบอาจจะเป็นเมืองโอซาก้านะฮะรอขึ้นไปชมวิวด้านบนนะฮะโอ้โหยาวเหยียดซึ่งคิดว่าเราคงไม่สู้นะฮะจริงๆมันเขาบอกว่าขึ้นไปถึงชั้นแปดครับแล้วบรรยากาศที่นี่ก็ยังคงคึกครื้นนะฮะในช่วงเวลาสิบเอ็ดโมงกว่าวันธรรมดาแบบนี้นะครับมีนักเรียนมาเยอะแยะมากมายน่าจะเป็นแบบเด็กประถมอะไรเงี้ยฮะ มาดูงานประวัติศาสตร์ต่างๆคุณครูพามานะครับเป็นของโรงเรียนเลย มากันเป็นครัวเลยนะฮะส่วนคนนี้เป็นเบอร์สิบเก้า ยี่สิบสี่แล้วก็ใส่เสื้อใส่เสื้อสีสะท้อนแสงครับเป็น หัวหน้านักเรียนนะฮะในการคุมคล้ายๆหัวหน้าห้องนะฮะจะรวบรวมเพื่อนดูแลเพื่อนๆนะครับ แล้วก็ที่นี่ครับก็มีตึกชื่อมิไรซ่าโอซาก้าโจนะข้างหลังผมเป็นมีรีสอร์ทแล้วก็มี ร้านของหวานต่างๆเดี๋ยวเราไปลองดูว่าเราจะทานร้านไหนกันได้บ้างนะฮะนี่ตึกข้างหลังเลยกินไอติมก็พอนี่ครับมิระมิไรซ่าโอซาก้าโจ นี่เราอยู่ในร้านของหวานนะฮะไอศครีมชาเขียว แล้วก็เป็น float ชาเขียวนะฮะทุกอย่างทุกอย่างจะเป็นชาเขียวหมดเลย นี่ ไอศครีม หลายอย่างแล้วก็เป็น float นะฮะมาแล้วครับทำไมมาไวเช่นนี้ ดูครับ นี่ให้ดูใกล้ๆน่ากินเหลือเกินเรามาอีกร้านหนึ่งนะครับ Yeah อาริกาโตไซมันโอเค สั่งอันนี้ไปนะฮะฮอกไกโด milk soft ice cream นะฮะ ไอศครีมอีกอันหนึ่งนะฮะ นี่เป็นรูปนี้ด้วยครับ อันนี้อร่อยฮะ
อันเนี้ย
นั้นผมไม่ชอบครับมันขม กินก่อนนะครับ นี่เราจะออกจาก Castle โอซาก้าแล้วนะ Osaka Castle แล้วนะครับอาจจะแวะสวนนิดนึงแล้วก็คงจะไปหามื้อเที่ยงทานต่อนะครับในย่านนัมบะนั่นเอง นี่หัวหน้าห้องหัวหน้าห้องหัวหน้าแก๊งนับทีมกัน คนนี้จิว่า เรียบร้อย นิ่งนิ่งแบบ เขาเขานิ่งปะ เราออกเสียงผิดเหรอ คนนี้จิว่าเรียบร้อยนิ่งคนที่สอง อันนี้นะ ซาลาเปาไส้แน่น รีวิวหน่อยครับคุณโบ๊ทครับ
อร่อยมากครับไส้เหมือนเกี๊ยวซ่า
เอ่อร้านอยู่ไหนแถวไหนเนี่ย
อยู่ตรงนั้นนะ เขาเรียกว่าอะไรนัมบะ Station
นัมบา Station
ไม่กล้ามองกล้องนานเขิน
อร่อยไหมครับ
อร่อยครับอร่อย
กินมีกี่ไส้อ่ะ
อะไรนะ
กินไปกี่ไส้
มีไส้เดียว
มันมีไส้เดียว
อ๋อเหรอนี่ไส้อะไรอ่ะ
ไส้หมูสับ
หมูสับ หมูสับหมูหอมมากน่าจะ
โอเค
อืม อร่อยไหม
ดมก่อนหน้าร้านเป็นแบบนี้นะครับไม่มีภาษาอังกฤษเท่าไหร่ โอเค พี่โบ๊ทเขาบอกว่าไงอ่ะ
ตอนนั้นไปเกาหลี เข้าไปกับฮิโปไปร้านหมูย่างพูดภาษาอังกฤษกับเขา โบกมือไล่ให้ออกจากร้าน
ไม่อยากสื่อสารด้วยเออ
ไม่ได้ให้ไปรอไม่ได้ให้รอนะไม่พูดเกาหลีด้วยเป็นแบบ อย่างเงี้ยโอ้
ร้านนี้ดังเรื่องเทมปุระนะฮะเดี๋ยวเราไปลองชิมกัน เป็นยังไงกันบ้าง
ลายเซ็นเยอะเด้อ
เราเป็นใคร
พ่อครัว
ถ้าลุกไปฉี่แล้วนี่โถฉี่ตรงนี้
เออ
เนาะ
แล้วถ้าเกิดเราอย่างนี้เราจะกระอักกระอ่วนใจไหมว่าเอ๊ะ
พี่โบ๊ทต้องลองเปิดดูก่อน
เอ
えー、エースリー hotel.
three
อืม
Sorry, えー、C、えー、 large medium.
อ๋อเอาซุปอะไรมีอะไรบ้างนะ
มีอาซาริมิโซะซุปกับ
มิ
egg มิโซะซุป
อาซาริ
อาซาริ
อาซาริคือหอยอ่ะ
จดอะไรวะ
อันนั้นแปลว่าหนึ่ง
สุดยอด
เออ for set อาซาริ for two
อาซาริ two でegg one, egg one.
yeah yeah yeah
OK.
เรียวมากอ๋ออาซาริคือเป็นซุปหอยแบบเมื่อเช้าเหรอ
ใช่ใช่
จริงเหรอเขากินเสร็จแล้วเขาก็ปาแล้วทิ้งลงพื้นเลยเหรอเฮ้ยจริงดิทำไมอ่ะไอ้ถังขยะไม่มีกันเหรอวะ
ตอนแรกก็งงว่าทำไมเขาไม่ปาลงตะกร้าพอดูอ๋อตะกร้า
หอยที่พื้นนะครับซุปหอย หอยเต็มพื้นเลย
เกลียดกินหอยแล้วเอา
นี่คือหอยแตกที่เหยียบแล้ว
แล้วมันดูเขาไม่เก็บด้วยอ่ะ
เออ
มันดูแบบ
ไม่คือเดินเหยียบแล้วให้ฝังพื้นดินไปเลย นะแบบบ้านเราหินหินหอยอันนี้นะครับเป็นเซตเขาเรียกอะไรนะด้งใช่ไหมเทนด้งข้าวราดไข่นะครับพร้อมกับเทมปุระแล้วก็เป็นมิโซะซุปไข่นั่นเองนะครับ โอ้โห นั่นเป็นเซตเทมปุระนะครับก็มีปลาด้วยที่เขาสั่งมาให้นะฮะของเซตนี้ น่ากินมาก อะไรเหมือนกันนะฮะนี่ก็ตัวไซไม อันนี้คือมื้อเบรกก่อนเที่ยงนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้เรียกว่ามื้อเที่ยง
เมื่อกี้ล่อสปาซาลาเปาไปครึ่งลูก เป็นไงบ้างครับกุ้งเทมปุระ
ดีครับ พูดได้แค่นี้คิดบทออกแค่นั้น
เออมันไม่เห็นข้างในไงพี่โบ
อะไร
มันไม่เห็นข้างในไง
มันใหญ่มาก
อ๋อสีขาว
มันขาวแล้วมันแน่น
โอเคกินโชว์หน่อยครับ เป็นวิธีบล็อกเกอร์อย่างนี้แหละ อร่อยมากครับทุกคนกินจะหมดจานแล้วไข่ไม่ดีเหรอ
เดี๋ยวเราต้องหยิบขึ้นมาสดนะ
เกิดอะไรขึ้นครับ
ต้องไปเปลี่ยนสาย <laughs> มีด้วยเหรอ
เปลี่ยนสายที่ไหนฮะ
แค่เช็คเฉยๆ เปลี่ยนที่เนี่ยแหละไปโชว์ไลน์
อ๋อโอเค นี่นะครับเรามาลงสถานีโอซากาโกะนะฮะ exit สามนะครับไป Kaiyukan Aquarium แต่ว่าอันนี้จะไปซื้อน้ำอะไรนะฮะ
น้ำซาสี่ของสตาร์บัค
<laughs> ก็คือไคยูคังอยู่ทางนู้น แต่ไม่ไปนะฮะ จะซื้อของกินก่อน
ใช่เราหิว
โอเค
รสแอปเปิ้ล
อีกหน้า
เรา follow ตามไปนะฮะ อันนั้นเหรอพี่โบ๊ทเนี่ยนู่นน่ะคืออะไรอ่ะ
Coffee Extract เป็นสตรอเบอรี่เลมอนเนด
อ่าฮะโอเคนะฮะ นี่นะครับคือ Tempozan View นะฮะครับ เดี๋ยวเราจะเดินไปพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำก่อนนะฮะ โอ้ยอย่าเพิ่งตัดแถวน้องเขาเลย เร็วซูมิมาเซไปเร็วพี่ฮิปโป เนี่ยขอคุณครูเขาขอคุณครูเขาเร็ว
นี่กำลังยุยงให้ทำสิ่งที่ผิดในประเทศเขา
นี่นะฮะร้านไอติมก่อนเข้าถึงไคยูคังนะฮะ Um, have one of this? Yep, only one. มาแล้วจ้าไอศครีมอีกแล้ว นี่นะครับไคยูคัง แล้วก็ใช้คูปอง สองอันนะฮะ คูปองจะอยู่ในเล่มนี้นะครับ หน้าหลังๆเนี่ยก็โชว์คู thank you โชว์คูปองนะครับ จาก สองพันสามร้อยหรือ สองพันสองร้อย เยนนะครับ
Where are you from?
Thailand.
Thailand. ขอบคุณค่ะ
Yeah.
Uh, present for
Thank you.
Yeah. ทำไมฮะเกิดอะไรขึ้น
เปล่าเลือกลายบัตรกันอยู่ว่าจะเอาลายอะไร ดูเลือกเล็กน้อยยังต้องแบบมาดูลายบัตรกันเลย
Sorry, inside cannot use this thing.
โอเค
Mm,
โอเค but can take a photos, right?
Okay.
Okay, yeah, thank you, bye bye. นี่ครับประตูเข้าไคยูคังนะฮะ ถ้าใครมีส่วนลดมันจะเขียนว่า Aquarium Ticket Adult นะฮะ นี่คือมีส่วนลด หนึ่งร้อย เยนเหลือ สองพันสองร้อย เยนนะครับ โอ้โห หลังจากเข้ามาด้านในแล้วนะครับ ก็จะมีนี่ครับที่รับฝากกระเป๋านะครับ นี่นะครับโซนแรก Japan Forest ครับ โห ทำเหมือนป่าจริงๆเลยอะ เป็นในโดมนะ ขึ้นขึ้นบันไดเลื่อนมาก็หลายชั้นอยู่นะครับถ้าเทียบเท่า ยืนนิ่งจัง ยืนผึ่งใช่ไหม นี่นะครับ หลังจากที่ดู Kaiyukan เสร็จแล้วนะฮะ มันจะมีแบบคาเฟ่นะเรียกว่าคาเฟ่ Mermaid นี่ดู background ข้างหลังผมก่อนหน้าโอซาก้าเบย์รวมไปถึง port ท่าเรือต่างๆนะครับ เขานอนนิ่ง ตอนนี้นะครับเป็นโซนที่
เอาจริงอยากจับเหรอ
ให้คนจับจับได้นะฮะ มีฉลามมีกระเบนนะตอนนี้
เขาให้จับแค่หลังห้ามจับหาง
มีวิธีบอกอยู่ฮะ อย่าหยิบหางขึ้นมาเล่นนะฮะ จับส่วนตรงครีบนะฮะ ให้จับตรงไหนได้ตรงไหน Port of Osaka นะฮะ หรือว่าบริเวณโอซาก้าเบย์นะครับ นี่นะครับคือบริเวณที่อยู่ด้านนอกของพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำไคยูคังนะครับ วิวพระอาทิตย์ตกเย็นนะฮะ ทุกคนมาถ่ายภาพนี่ สวยงามครับ อากาศดีตอนนี้ สิบเจ็ดสิบแปด องศา ดีมากๆหนาวไหมครับ ได้รูปไหม
นะอ๋ออ๋ออ๋อ
เสียงไม่มีแล้วตอนนี้
อ๋อ
Santa Maria Osaka Bay Cruise จริงๆ มันจะมีเรือให้ล่องนะฮะ แต่ว่าตอนนี้ปิดแล้วล่ะ ชื่อนี้เลย Santa Maria นะฮะ เป็นเรือใหญ่นะครับ นี่ แต่เรามาไม่ทันนะ เยอะเยอะแตกแน่งานนี้ เยอะมาแล้ว นี่นะฮะ มาแล้วครับ Tempozan Ferris Wheel ซื้อมาแล้วนะครับ ตั๋วอันนี้ Osaka Amazing Pass นะครับ เอาไปให้เขาเลยที่ชั้นสามนะครับ ส่วนอีกสองใบซื้อมาใบละแปดร้อยเยนนะฮะ คิวไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ฮะวันนี้ ถึงแม้จะเป็นช่วงเย็นตอนนี้ห้าโมงครึ่งนะครับพระอาทิตย์กำลังใกล้จะตกละ แล้วก็โทรใส่มา ถ้ารอกระจกรอยี่สิบนาทีแล้วแต่
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
เฮ้ยพี่โบ๊ทอย่ารีบดิ รีบไปไหนอ่ะ ใจเย็นนี่ แย่แล้วกู
เร็ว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 
โอ้ thank you นี่นะครับเป็นบรรยากาศบน
เดี๋ยวว่า
Tempozan Ferris Wheel นะฮะ
อ่ะถ่ายให้พี่หน่อยอ่ะ
นี่บริเวณโอซาก้าเบย์นะครับ Welcome to Osaka ครับทุกท่าน เอาละครับนี่คือเสาของแกนกลางจุดสูงสุดนะครับของชิงช้าสวรรค์นะฮะ เออนายเพื่อนข้างๆฮะคือมันเด็กสองคนมันนั่งสบายยังวะเฮ้ยมองลงไปนะฮะโอ้ เป็นไงบ้างครับ คุณโบ๊ทครับ
เสียว
นี่ดูการถ่ายภาพโหมดโปรนะฮะ โอ้โห ไม่ธรรมดาจริง
โอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยมันเอียงพี่ครับ พี่ครับ พี่โบ๊ท
I am sorry
ตอนนี้เรากำลังจะไปร้านชาบูเชอินี่ครับป้ายนี้ครับไดโคคุย่านะฮะขวามือฮิลตันนะฮะจับง่ายๆหัวมุมตึกเป็นร้านเฟรากาโมนะฮะ ร้านนี้แหละ
We can separate yeah two for two
คิวสี่คนตอนนี้นะครับก็คือสองทุ่มนะครับ ตอนนี้คือหกโมงสี่สิบห้านะครับ ถ้าเป็นแยกเป็นสองสองจะเป็นไงครับ
เมนูไทย ไทย
นี่เมนูไทย เป็นคอร์สชาบูเนื้อหมูนะครับ หรือว่าเนื้อวัวราคาเริ่มต้นที่ประมาณเท่าเท่าเท่าไหร่ฮะ พันสี่เก้าสิบนะครับเป็นเซตเป็นเซตครับ ตอนนี้คือเราได้ที่ทุ่มยี่สิบนะฮะตอนนี้หกโมงสี่สิบห้าก็ประมาณสามสิบห้านาทีครับ อันนี้นะครับชื่อร้านฮาดานาโกะนะฮะขายทาโกยากินะฮะ ซึ่งเนี่ยครับดู โอ้โหทาโกยากิ นี่กินกันแล้วเหรอ
กินกันไปคนละลูกเพราะว่าอยากรู้ว่ารสชาติ ต้นหอมเยอะยิ่งอร่อย
กลัวชาบูไม่อิ่ม
พวกในกระเป๋า
นี่คือร้าน Shabutei นะครับอ๋อเป็นโต๊ะเป็นหม้ออย่างนี้นี่เอง มาแล้วจ้าชาบู นี่ Shabutei ไม่ใช่เตอิ Shabutei เฉยๆก็คือมีหม้อให้หม้อหนึ่งนะครับแล้วก็นี่จะเป็นน่าจะเป็นไข่นะครับแล้วก็เป็นเซตผักต้นหอมพริกนะครับ อันนี้คืออะไรอ่ะ
ขิง
ขิง แล้วก็ชุดผักอันนั้นให้ชุดหนึ่งแล้วก็เราสั่ง ice with water นะครับก็คือน้ำเปล่าแล้วก็จะมีชุด ในในใบเขาเขียนว่า เป็นสุราเรียกน้ำย่อยนะครับผมชิมไปแล้วก็ อืมโอเคอยู่ใช้ได้ใช้ได้หวานหวานดี นี่นะผมสั่งชุดหมูเป็นคัดคัดพิเศษเนาะคัดเฉพาะประมาณ สองพัน กว่าเยนนะครับแล้วก็อันนี้นะครับ เป็นเอ่อเนื้อ
เนื้อวัวขนดำ
เนื้อ เนื้อวัวขนดำนะครับ
คัดพิเศษ
คัดพิเศษเหมือนกันนะครับชามนี้สองชามนะครับเดี๋ยวเราจะลองทานดูเป็นไงบ้างจ้า อ่าเหมือนจะเราต้องหมดจานแรกก่อนนะจานหมูนะฮะ ไอศครีมนะฮะ อิซากายะต่ออีกเหรอ ไม่ทราบว่าที่ทานเข้าไปไปเก็บไว้ตรงไหนครับ นี่ Hepfive in Osaka ตอนนี้นะครับอยู่บนกระเช้า Hepfive นะฮะไม่รู้ว่าเสียวมากแค่ไหนเทียบกับเทมโปซานใช้ Osaka Amazing Pass แล้วก็ไม่มีคิวด้วยก็ติดปุ๊บแล้วก็ขึ้นได้ขึ้นเลยทีนี้ มาแล้วจ้าตอนนี้น่าจะครึ่งครึ่งลำแล้ว ครึ่งอะไรครึ่งหนึ่งแล้วอ่ะ ทุกอย่างปกติดีนะครับ อยากลงแล้ว
ทำไมมัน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 
อย่าบิ้วอย่าบิ้วอ่าเครียด ด้วยความที่โอซาก้า Amazing Pass มันฟรีนะครับขึ้นที่นี่ประมาณ ห้าร้อยหกร้อย เยนฉะนั้นเราก็
ซึ่งเสียตังค์มาแล้ว
ใช่เราก็อดไม่ได้ที่จะต้องจัดการกับของฟรี
สุด
ทำไมเวลามันผ่านไปช้าจังวะ ผมขออีกแค่ไม่เกินห้านาทีเท่านั้นมันจะลงไปอยู่ข้างล่างแล้วเรียบร้อย มึงจอดทำเหี้ยอะไรเนี่ย
เฮีย กลับมาอยู่ท่าเดิม นี่ไงเขามี
อ๋อก็ตรงนั้นเหรอ
อันนี้เขาบอกว่าเป็นจุดที่ยากที่สุด ถ้าใครทำได้อะเขาได้กันไปนานแล้ว
จริงเหรอ มั่วมาก
รอกินวันนี้น่าจะเป็นมื้อที่สิบแปดใช่ไหมฮะ
แล้วเป็นชั่วโมง
กินแบบ น้ำไอติมเป็นมื้อเวลากินไอติมไม่รู้กี่แท่งแล้วเราเนี่ย กี่ถ้วยก็ไม่รู้ เปิดยี่สิบสี่ชั่วโมงเหรอพี่โบร้านนี้โอเค
กินเลือกก่อน
คลิกเลย
นี่บรรยากาศในร้านนะครับ สไตล์อิซากายะนะฮะ อันนี้ครับเป็นเบคอนนะครับ